งงไหม งงเนาะ อะไรอะ จบบริหารการตลาดมาเป็นผู้ช่วยหมอ
Truly might be.
ก็งงตัวเองเหมือนกัน แต่คือเราทำงานได้ทุกอย่างอะ เราก็เลยบอกว่าเราทำได้ แค่สอนเรา
This is my
มันจริง ๆ นะคะ
Bring these
คือมันไม่จำเป็นว่าต้องจบมาสายนี้แล้วไปทำงานสายนี้ตลอด ไม่ ๆ เออ เราจบการตลาด แต่เราได้เป็น เป็นผู้ช่วยหมอได้
This is actually pretty
มันก็อยู่ที่ว่าเรามีความสามารถอะไรแค่นั้นเอง เขาก็จะมองความสามารถเรามากกว่า เราก็บอกว่า เออ เรา เราทำได้หมดแหละ เออ
popularity and
ก็ไป ก็ได้เป็นหมออยู่นะ <chuckles> ได้เป็นผู้ช่วยหมออยู่นะ สวัสดีทะ ค่ะ
This was also so random.
สวัสดีจ้ะ สวัสดีค่ะ สำบายดี <chuckles> เออ เป็น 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 เขาเรียกอะไรนะ มีคุณตาเป็นคนลาวค่ะ รู้เรื่องนะ แบบ สิบสอง อ๋อ ถูกใจใช่ไหม ถูกใจที่ สิบสอง ขอบคุณค่ะ น้องไม่เก่งวิชา คณิต ค่ะพี่ อ๋อ ขอบคุณค่ะ คุณลุงพารวย พี่ชอบคณิตศาสตร์ เออ หนู แต่หนูเรียนวิทย์ใช่ไหม อืม แต่ก็ถ้าเรียนวิทย์แบบนี้เขาเรียก เวลาไปไอ้นี่คือต้องไปสอนใช่ไหม ไปเป็นครูใช่ไหมลูก พี่ก็ไม่รู้ว่าเป็นวิทยาศาสตร์แบบไหนเนาะ
We shall your fresh
Hi Hi สวัสดีค่ะ
I placed
มันพอจบมาเดี๋ยวเรา เราก็จะมีแนวทางของเราเองแหละ พอไปทำงานแล้วเราไม่ชอบเราก็เลิกทำเอง จริง ๆ คือมนไปทำงานเป็นผู้ช่วยหมอนะคะ ได้ประมาณเกือบสามปีอยู่ได้นะ อา แล้วมันรู้ว่ามันไม่ใช่ทางตัวเองอะ ก็ทำได้นะ ไม่ใช่ทำไม่ได้ ทำได้ค่ะ ทำได้ทุกอย่างเลย อ่า หมอให้ทำอะไรเราทำได้หมด แค่เรา ผู้ช่วยหมอคือฉีดยาไม่ได้ อ่า ทำอะไรที่ ทำอะไรที่เหมือนพยาบาลวิชารักค่ะพี่
Ravioli.
วิชารักค่ะพี่ อ๋อ ไม่เข้าใจอันนี้ <chuckles> อืม
Inside the
แต่ก็อย่างว่าแหละ พอจบมาเดี๋ยวเรารู้เอง บางคนก็ไม่ได้เป็น จริง ๆ บางคนคือจบมา บางคนก็พ่อแม่ให้เรียนเฉย ๆ ก็อยากเรียนตามพ่อแม่ให้เรียน อ่า บางคนก็เหมือนพี่อะ <chuckles> คือค่อยน่ะเรียน ตอนแรกอะ ค่อย ค่อยเรียน อ่า ปวช เรียน เรียน อ่า บัญชีมา พอจบบัญชี ปวช มานะ แล้วก็ค่อยก็กะว่า อู้ ค่อยจะไปเรียนรามนี่จะไปเรียนบัญชีต่อเป็นบัญชีเลย มั่นใจตัวเองมาก พอไปเรียนแล้วเทอมแรกรู้เลย ไม่ผ่านแน่นอนอะ เออ ไม่จบแน่ๆอะ รู้เลย เปลี่ยนเลย เปลี่ยนเป็นบริหารการตลาดแทน ถึงจบนะ เออ เพราะบริหารการตลาดมันก็ค่อนข้าง ค่อนข้างเหมือนเรา เพราะว่าเราเป็นคนพูดเก่ง อ่า ขยันพูด ขยันคุย อะไรอย่างเงี้ย เออ เราเป็นคนที่แบบ มี มีไอเดียในหัวเยอะอะ เออ พูดเรื่องทำงานนะ พอทำงาน คือเราเป็นคนทำงานเยอะมากเลยนะ ไม่อยากกลับลาวค่ะพี่ อ๋อ ไม่อยากกลับลาวทำงานที่ไทยก็ได้ถ้าจบที่ไทยอะ เออ ง่ายเลย ถ้าจบที่ไทยนี่ทำงานหางานง่ายอยู่หนู อืม ยิ่งถ้าเรียนเก่งเนี่ยหนูเอ้ยไม่ต้องห่วงหรอก หางานง่าย อืม คือบางทีอะ บางคนแบบ โอ้ย ฉันต้อง ฉันต้องจบนู่นนี่นั่น เออ เออ บางคนก็สงสัยนะ แล้วทำไม ทำไมพี่ได้ ทำไมได้พี่ พี่ได้แฟนฝรั่ง งงไหม เออ อันนี้ยิ่งหนักเลยนะ เออ งงเลยเนาะ เฮ้ย ได้แฟนฝรั่งได้ไงวะ เออ งงตัวเองเหมือนกัน <chuckles> ของงตัวเองก่อนนะ มาแบบงงๆเหมือนกัน รักพี่นะ โอ้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ จะเป็นกำลังใจให้นะคะ อืม ทุกคนเลย ใครที่แบบ แบบไม่สบายใจ ไม่ ไม่ ไม่มีใครคุยด้วยมาคุยกับพี่ก็ได้ <chuckles> พี่คุยได้ตลอด ใช่ คือแบบเป็นคนพูดไปได้เรื่อยๆแหละ เออ ถ้า ถ้าไม่เบื่อนะ ถ้าไม่เบื่อกันก็มานั่งคุยกันเล่นๆได้ค่ะ อืม <chuckles> ขำ ขำไหม ขำตัวเองอยู่เนาะ ขำนะ ขำตัวเองเหมือนกัน ขำที่แบบ ฉันได้สามีฝรั่งได้ไงวะ อะไรเงี้ย เออ แล้ว แล้วฉันไม่ เอา เอาจากใจเลยไหม คุยเพราะเลยค่ะ เลยจ้ะ อ๋อ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลย เป็นคนพูดเพราะใช่ไหม อืม คือพี่จะเป็นคนพูดช้านิดนึงนะ เออ เป็นคนที่พูด พูดไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่ แต่ว่าค่อยๆพูด ชอบ ชอบพูดแหละ ขี้โม้นะแม่ <laughs> ขอบคุณมากๆค่ะ เราอยาก อยากคุยเล่นนะ มีเพื่อน